แล้ววันนี้ผมอยู่กับผมนะครับแดงวันนี้จากช่องไอทีสตูดิโอผมวันนี้เราก็อยู่ที่ราชมังคลากีฬาสถานนะผม แมตช์แข่งขันระหว่างลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้ผมก็มาร่วมกิจกรรมนะครับ ก็ไม่ได้เข้าไปดูหรอกเพราะตั๋วแม่งแพงมาก ก็อาจจะไม่ได้เข้าไปดูครับผมโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูคือข้างในของงานนะครับผมโอ้มีแฟนแมนยูแฟนลิเวอร์พูลเยอะเลยครับ ก็เป็นทางเข้านะฮะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไป เข้าเข้าไปข้างในกันโอเคโอ้นี่ครับผมประตูทางเข้าโอ้โคตรใหญ่เลยเนี่ยเนี่ยดูดิ ทางเข้าครับโหใหญ่มากครับนี่โอ้โห เนี่ยผมแบงคอก ไทยแลนด์นะผมโอ้โห เนี่ยผมในการเข้าไปในสนามอะ คือคือตอนเนี้ยคือตอนนี้คือเขาห้ามกล้องนะผมถ้าเกิดแบบภายนอกได้ได้อยู่แหละ แต่ผมไม่รู้แต่ว่าในสนามเขาน่าจะห้ามห้ามเอากล้องเข้านะผมนี่ โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับนี่ โอเคเดี๋ยวเราจะจะเข้าไปดูข้างในกันนะผมรู้สึกว่าทางเนี่ยถ้ามันเข้าไม่ได้สำหรับคนที่ไม่มีบัตรนะก็เราก็ต้องไปเข้าทางอื่นก็ตอนนี้เดี๋ยวก็หาทางก่อนนะนะครับผมที่มันเข้า ตอนนี้มันจุดจำหน่ายครับ น่าจะขายบัตรนะ พอเราเข้าไป เดี๋ยวเราลองไปดูทางนู้นกันนะผม คนก็เยอะอยู่พอสมควรครับตอนนี้เนี่ยผมตรงนี้ครับเขาเป็นโซนตลาดนัดกกทซึ่งวันนี้ก็จัด แดงเดือดนะครับผม แมนยูกับลิเวอร์พูล นู่นทางนั้นมีคนเยอะเลยโอเคเดี๋ยวไปทางนู้นดูครับโอเค เนี่ยตอนนี้มีสะพานลอยซึ่งตอนทุกคนก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนู้นก็น่าเป็นทางไปได้อยู่ เนี่ยตอนนี้ก็เป็นทางอีกทางนึงที่คนก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรอยู่ โอเคเราเจอแล้วครับร้านขายของที่ระลึก ก็คือมันขายของหน้าสนามคือเขาแจกตั๋วนะครับผมนี่ ตอนนี้เหลือเจ็ดวันสุดท้าย เนี่ยครับผม แจกตั๋ว นี่เขาแจกตั๋วนะครับ โอเค นี่เราแจกตั๋วแจกตั๋วลิเวอร์พูลครับผม วันสุดท้าย เอาซาร่าแล้วก็เออ
โทษโทษจ้ะ
ซาร่าแล้วก็เจเกนคอปแล้วกันเอ๊ะ
เอาไปทำอะไร
โอเค เอาซาร่าแล้วก็
อ่าใคร
เอ่อเอาใครดี
โอ้แล้วใครเนี่ย
อันนี้นูเยส
พี่หมี
เอาอาริสัน
นี่นี่ก็มีอีกนะ
อันนี้แมนยูอันนี้ลิเวอร์พูลนี่ นี่ครับเราได้ซาร่าแล้วครับนี่ แล้วก็ อะไรอ่ะไอไอซอนเบเกอร์ครับผม อันนี้ร้อยบาท แล้วก็มีนี่ด้วย ขออภัยที่ภาพอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่า เพราะว่ามันแบบผมต้องถือมือเดียวได้อะอันนี้ก็ขายของครับ หน้าสนามบอล ครับ นี่หน้า นี่หน้าสนามบอลนะผมนี่ โอ้ทางเข้าประตูก็เหมือน เอาเมื่อกี้แต่ว่ามันใหญ่มากเลย เหมือนกันแล้วครับผมตอนนี้เป็นทางหน้าของ เอฟ เอ Thailand นะฮะตอนนี้ก็ทางเข้าใหญ่มาซึ่งเราเข้ามาแล้วแต่ว่าถ้าเราเข้าไม่ได้เหมือนกันนะตอนนี้เพราะเพราะมันตุ่มโซนบัตรนะผม โอเค บรรยากาศ รอบๆก็ประมาณนี้นะผม นี่คือทางเข้านะ ซึ่งเราน่าจะเข้าไปไม่ได้หรอกถ้าผมก็คือจะมีถ้วยอยู่นะพอดี ถ้วยรายการนี้นะฮะ โอ้ ตอนนี้ฝนเริ่มปล่อยๆตกลงมาอยู่นะผม ตอนนี้ฝนเริ่มปล่อยๆแล้วนะตอนนี้บรรยากาศนี่นะผมปัญหาใหญ่ก็คือฝนตก แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเราก็เข้าสนามไม่ได้อยู่แล้วเพราะเราไม่เพราะเรา แล้วเนี่ยเข้าไม่ได้เพราะเราไม่มีบัตรนะก็ ก็หลักๆก็ก็ก็คือตอนนี้ฝนมันเริ่มไปปล่อยตกแล้ว โอเคก็ต้องรอให้มันตก หายตกก่อนนะ
One hour later.
ได้ลงมาหนึ่งอันนะเดี๋ยวผมจะไปดูครับว่า ตอนนี้ผมจะเป็นเดินดูบรรยากาศรอบๆครับว่าเป็นไงตอนนี้ได้ร่มมาแล้วโอเคอ่าตอนนี้คนก็เริ่มอยู่ตรงนี้กันแล้ว ซึ่ง ผมว่าเข้า ซึ่งตอนนี้ฝนก็เริ่มปล่อยๆตกแบบปล่อยๆแล้วเดี๋ยวผมจะอยู่ตรงนี้ก่อนนะฮะ โอเค รู้สึกว่า เขาน่าจะให้สำหรับคนมีตั๋วเข้านะฮะ ซึ่งผม ซึ่งผมน่าจะเข้าไม่ได้นะครับ โอเค ตอนนี้เข้าไม่ได้เหมือนกันนะปิด เครื่องปิดไปทุกทางเลยนะเนี่ย โอ้ เดี๋ยววันหายบรรยากาศให้ดูนะฮะ นี่เราก็อยู่หน้าสนาม อันนี้เราเจอคนดี ดู เอ้ยมาดูบอลกันเหรอ เอ้ยมาดูบอลกันเหรอครับเนี่ย
ครับ
ดูทีมอะไรครับ
เปล่า ดูแจ็คสัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ดูแจ็คสันดูแจ็คสัน
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้นี่แม่ง โคตรบังเอิญเจอว่ะ
รู้จักเหรอ
เอออันนี้ถ่ายคลิปลง YouTube
บอกแล้วต้องโกง
เสียดายไม่ได้เข้าสนามหมอ
จะไปเนี่ยไปแล้ว
อ่ะ เออ
อันนี้
เออไปไปเขาไม่มีเข้าไม่ได้อืม เนี่ยแต่กะจะรอนักเตะลิเวอร์พูล
รอที่ไหน
รถบัสนะไม่รู้ว่ามันมาฝั่ง ไม่รู้ฝั่งนี้หรือเปล่า โอ้โคตรบังเอิญเจอมากเลยนะ นี่ข้างในนะ ซึ่งผมต้องอยู่ตรงเนี้ยเข้าไม่ได้ เสียดายมากเลยวะ โอเค อันนี้ก็ประตูตอนนี้ไฟก็เริ่มเปิด
Two thousand years later.
ทุ่มหนึ่งแล้วนะครับนี่ คนก็เริ่มทยอยคนก็เริ่มทยอยจะเข้าสนามกันแล้ว นี่คือข้างหน้าสนามนะตอนเนี้ย เนี่ยอยู่ เนี่ยแสงไฟก็ นี่คือหน้าสนามนะนี่คือทางออกนะครับผม ซึ่งตั๋วตอนนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศงานนะตอนนี้ก็ คนก็เยอะพอสมควรแล้วนะครับ ซึ่งรถ ลิเวอร์พูลผมก็จะไม่รอแล้วนะครับผมก็นานแล้วอาจจะไปเข้าประตูฝั่งหลังก็ได้แล้ว อาจจะเข้าประตูฝั่งหลังก็ได้นะฮะ บ่ายสามประมาณนี้ครับ ขายเสื้อผ้านะครับผมก็ซื้อเสื้อมาหนึ่งตัวเป็นลิเวอร์พูล ก็เบอร์สิบเอ็ดซาร่าเขาชอบการ์ตูน นี่ผมเป็นร้านค้าช่วงตอนกลางคืนมันก็น่าจะใกล้เวลาแล้วนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับ ที่ผมเจอพี่ตั๊กบริบูรณ์ด้วยนะครับซึ่งเขามาดูบอลก็น่าก็มากับลูกนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ถ่าย ไม่ได้ขอถ่ายรูปนะเพราะว่าแบบเกรงใจเขาพอดีแบบ เหมือนกับว่าเขามาส่วนตัวด้วยอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ถ่ายแค่ก็คลิปนี้ก็ ตอนนี้เราเราอยู่ในหมอลามครับก็ต้องมาปิดคลิปตรงนี้นะครับก็พอดีว่าตรงนั้นมันมันวุ่นวายไปหน่อยโอเคครับก็คลิปนี้ผมจบไปแล้วครับถ้าชอบอย่าลืมผมช่วยกด ไลค์ครับผมวันนี้ผมซื้อเสื้อซาร่ามาเนี่ย ไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะผม และอย่าลืมกดติดตาม ไอ จี แล้วก็ Twitter ผมด้วยนะผม เดี๋ยวผมจะขึ้นไปตรงนี้นะสำหรับวันสำหรับคลิปวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม